ครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้หวยออก งวดนี้ใครโชคดีก็ยินดีด้วยนะครับ ใครโชคไม่ดีก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนตัวผม ถ้าถามผม ผมบอกได้เป็นเพลงเลยครับว่า ฟังกัน เดี๋ยวร้องให้ฟัง หมดแล้วเราพลังกายใจ เมื่อเราชอบแทงหวยใหญ่ แต่ถูกหวยกินทุกที น้ำตาตก ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ แทงหวยนั้นแต่ละที ก็มีอันต้องโดนกิน ออกตามหาเลขเด็ดทุกวัน เพื่อนเพื่อนก็บอกกัน เลขนู้นเลขนั้นมันดี เลขที่บอกสุดยอดเลยไอ้เพื่อนสี ตัดใจซื้อเลขทันที โชคดีเราคงถูกกัน พอถึงวันหวยออกเลขมา เพื่อนเพื่อนก็บอกว่า เลขเรานั้นโดนกิน นั่งคอตก อกช้ำหัวใจทวิน เลขเด็ดก็ยังโดนกิน สิ้นหวังอีกแล้วสิเรา หมดความหวังกับหวยแล้วนะ ต่อไปในวันข้างหน้า ข้าจะตั้งใจทำงาน คืนมุ่งมั่น แทงหวยอย่างนี้ทุกครั้ง ต่อไปคงไม่มีวัน มีตังกับเขาสักที <sighs> ซื้อทุกงวด ถูกแดกทุกงวด โชคดีครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ